การสาธารณสุขไทยกำลังล่มสลาย หมอพยาบาลเภสัชลาออกมากกว่าข้าราชการกระทรวงมหาดไทยเกิน 5 เท่าเงินเดือนต่ำแบบนี้งานหนักแบบนี้ใครจะอยู่ได้ สัดส่วนหมอปัจจุบัน 1 คนมีภาระดูแลคนไข้ 2,000 คน แปลว่าเราอาจจะต้องอาศัยการบูรณาการอำนาจหลายอย่าง โดยเฉพาะยิ่งแพทย์แผนไทย และการใช้สมุนไพรที่ราคาไม่แพงและพึ่งพาตัวเอง เพื่อแก้ไขปัญหาวิกฤตการล่มสลายของระบบสาธารณสุขของประเทศไทยได้แบบยั่งยืนจริงๆ ผมจะพูดเรื่องสาธารณสุขไทย ผมมีข้อความอันหนึ่งที่คุณหมอท่านหนึ่งชื่อนายแพทย์เดชาปิยวัฒน์กุล เป็นคุณหมอด้านจิตแพทย์ มีประวัติการทำงานในโรงพยาบาลยุวประสาทไวยทโยธปถัมภ์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น คุณหมอได้สร้างภาพยนตร์สารคดีชื่อชะตาธิปไตยว่าด้วยเรื่องชีวิตเพื่อนหมอที่เป็นนักการเมืองในประเทศไทยด้วย ได้มีการส่งโพสต์กันต่อๆมาในไลน์ว่าคุณหมอเดชาได้โพสต์ข้อความที่น่าสนใจมาก แต่ยังไม่ค่อยมีใครอยากจะพูดความจริงในเรื่องนี้ว่าด้วยเรื่องความล่มสลายของระบบสาธารณสุข ผมไม่ค่อยพูดเรื่องความล่มจมของระบบบริการสาธารณสุขทั้งที่พวกเราเชียร์ให้เขียนถึงมันเยอะๆเพราะว่าหนึ่งปัญหามันซับซ้อนสั่งสมมาหลายสิบปีมาก ผมเคยรับราชการรวม2ช่วงก็ แล้วก็แค่10ปียังมีความรู้ความเข้าใจทั้งระบบและเส้นสนคนในเรื่องนี้น้อยเกินกว่าที่จะวิพากษ์วิจารณ์ได้ แต่ที่ผมพูดได้แน่ๆคือวิกฤตการณ์ ลาออกของข้าราชการกระทรวงสาธารณสุขนั้นเป็นเรื่องจริงครับ ลาออกแบบเยอะมากๆหมอพยาบาลเภสัชลาออกมากกว่าข้าราชการกระทรวงมหาดไทยเกิน5เท่าครับ เหตุที่ลาออกกันอย่างมหาศาลนั้นเพราะสภาพการทำงานนั้นเลวมากเงินเดือนสวัสดิการต่างๆย่ำแย่สุดๆเพราะระบบการบริการมันถูกบิดเบือนไปจนบิดเบี้ยวหมด โดยนักการเมืองที่สักแต่จะทำเพื่อหาเสียงละเลยไม่ใส่ใจในโครงสร้างของระบบ อีกเหตุหนึ่งที่คนอาจจะไม่ค่อยพูดถึงคือหมอพยาบาลลาออกแล้วเขามีทางไปครับ คุณไปขอให้ข้าราชการหน่วยอื่นลาออกเขาอาจจะบอกคุณว่ากูไม่ออกออกแล้วกูจะแดกอะไร แต่หมอและพยาบาลไม่ใช่ คุณทำกับเขาแบบขี้ข้าเขาก็ลาออกได้นะ เขาก็ไปอยู่โรงพยาบาลเอกชนที่ไอ้พวกนักการเมืองบิดเบือนระบบมันถือหุ้นอยู่นั่นแหละ คุณรู้หรือยังว่าประชานิยมนี่มันทำเพื่อรับใช้นักการเมืองสองทางพวกมันแดกกันทั้งทางต้นทางและปลายทางประชานิยมนี้ไม่เคยมีเพื่อประชาชนอย่างแท้จริงแล้วพวกมันยังทำมาหาแดกต่อกันอีกในก๊อกที่3กับผลาญงบอัดฉีดเพื่อผลิตแพทย์พยาบาลเพิ่ม โดยอ้างว่าออกได้ออกไปกูจะผลิตอีกเท่าไหร่ก็ได้ ผมจะบอกให้นะครับว่ามันไม่มีวันพอไม่มีทางแก้ปัญหาได้หมอพยาบาลยอมมาขับแท็กซี่ในเมืองดีกว่าถูกระบบห่วยๆบั่นทอนทำลายชีวิตของพวกเขา ที่ชายแดนจนหมดสิ้นความเป็นคน ไม่เคยมีประเทศไหนในโลกใช้วิธีแก้แบบผักชีโรยหน้าแบบนี้ได้ผล โดยไม่สนใจแก่นกลางของปัญหา ผมยืนยันเป็นครั้งที่ร้อยว่าแก่นกลางของปัญหาของไทยคือระบบราชการรวมศูนย์ ที่ช่อฉนอำนาจจากประชาชนไม่แก้ตรงนั้นประเทศไทยไม่มีทางออกจากกับดักของความชิบหายนี้ ยิ่งตอนนี้มันพยายามหาทางแดกกันต่อในก๊อกที่4ด้วยการรวบกองทุนสวัสดิการรักษาพยาบาล3กองทุน เป็นกองทุนเดียวนี่ยิ่งมีแววหายนะมากขึ้น เพราะมันคิดเอาเงินของสวัสดิการข้าราชการเงินประกันสังคมไป ตูความเจ๊งในกองทุนสปสช.หรือบัตรทองครับแล้วมันจะพากันลากกันเจ๊งทั้งระบบเบ็ดเสร็จคิดยังไงของมัน การพัฒนาประเทศเขามีแต่จะกระจายอำนาจลดการรวมศูนย์กระตุ้นให้เกิดการแข่งขันไอ้นี่มา ยิ่งผูกขาดให้รวมศูนย์หนักเข้าไปอีก พอไม่มีการแข่งขันพวกมันนึกจะทำอะไรก็ทำได้ ตัวอย่างที่เห็นชัดคือข่าวเน่าเฟะที่เกิดขึ้นในกองทุนประกันสังคมตอนนี้ไง ถ้ามันมีกองทุนหลายกองทุนประชาชนสามารถเลือกได้ กองทุนทุกกองทุนต้องแข่งกันบริการเพื่อแย่งเงินสมทบจากประชาชนมันจะเกิด เรื่องแบบนี้ง่ายๆไหมล่ะ มีที่ไหนในโลกกองทุนที่คนไม่ต้องจ่ายเงินได้สวัสดิการดีกว่ากองทุนที่คนต้องจ่ายถ้าอย่างนั้นใครมาอยากจะทำงาน เพื่อมีเงินมาจ่ายให้ขาดทุนล่ะครับกูอยู่เฉยๆไม่ดีกว่าเหรอ ทุกอย่างในเมืองไทยมันกลับตาลปัตรตรรกะบิดเบี้ยวเพราะประชาชนโดนนักการเมืองหลอกนี่เอง มันฉกฉวยใช้ประโยชน์จากความจนของประชาชนทำตัวเป็นพระเอกขี่ม้าขาวเอาสวัสดิการมากู้ประเทศ ขอเพียงกูมีอำนาจกูจะทำโน่นทำนี่หารู้ไหมว่ายิ่งมันมีอำนาจเรายิ่งถูกกดให้จนกดให้ลำบากต้องพึ่งพามันตลอดไป ทรราชทุกคนในโลกใบนี้มาจากฉันทานุมัติของประชาชนทั้งสิ้น ดังนั้นได้โปรดอย่าไปเชื่อมัน ถ้ารวม3กองทุนสุขภาพทั้งประกันสังคมบัตรทองและข้าราชการเข้าด้วยกันเป็นกองทุนสุขภาพแห่งชาติกองทุนเดียว ประเทศไทยชิบหายแน่ๆผมรับประกันได้ แต่ผมจะสรุปสาระสำคัญของการสาธารณสุขไทยว่าการสาธารณสุขไทยกำลังล่มสลาย ด้วยเหตุปัจจัยดังต่อไปนี้ 1. สังคมไทยเป็นสังคมผู้สูงวัยเต็มตัวแล้ว คาดว่าสังคมที่เด็กเกิดใหม่น้อยมาตั้งแต่ปี 2540 ทำให้สังคมไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยแล้วโดยในปี 2566 <coughs> คนไทยที่มีอายุเกิน 60 ปี มีประมาณ 13 ล้านคน คิดเป็นสัดส่วนประชากร 20.1% ของประชากรโดยรวม นั่นแปลว่าถ้าเรายังเตรียมตัวไม่ดีพอในระบบการสาธารณสุข โรงพยาบาลภาครัฐจะแออัดยิ่งกว่านี้ งบประมาณรายจ่ายค่าสุขภาพ กองทุนสุขภาพทั้งหลายจะมีภาระ หนักขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นกองทุนหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า ประกันสังคมและกองทุนข้าราชการ ทำให้มาใช้สิทธิในด้านการประกันสุขภาพร่วมกับคนไทยมากขึ้น แรงงานต่างด้าวอยู่ในเมืองไทยมีกว่า 5 ล้านคนใน 5 ล้านกว่าคนเป็นตัวเลขขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ส่วนที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนมีจำนวนประมาณ 1 ล้านคน รวมทั้งสิ้น 6 ล้านคนในขณะที่ชาวต่างชาติเห็นว่าประเทศไทยเจริญก้าวหน้าทางการแพทย์ก็แห่กันมาใช้บริการโรงพยาบาลเอกชนมากขึ้น เกิดการดึงตัวหมอมาทำในโรงพยาบาลเอกชนมากขึ้น ปัจจุบันมีมากกว่า100 แห่ง สร้างรายได้ไม่ต่ำกว่า 25,000 ล้านบาทต่อปี ประการที่ 3 โรงพยาบาลภาครัฐคิวยาวเหยียด คุณภาพต่ำลง โรงพยาบาลเอกชนแพงขึ้น ผมว่าสังคมไทยมีความผิดเพี้ยนในประเด็นสำคัญที่ว่าโรงพยาบาลเอกชนสามารถ ระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์ได้ แต่ราคาก็ฟันกำไรกับผู้ป่วยอย่างมหาศาล ต้องเน้นเอาตัวเลขกำไรเป็นหลัก ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับ เมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชม ตรงข้ามกับโรงพยาบาลภาครัฐไม่ต้องรอเข้าสังคมผู้สูงวัยเลย ใครไปโรงพยาบาลรอตั้งแต่เช้ามืด กว่าจะได้คิวต้องรอเกือบช่วงเย็น ไม่ต้องพูดถึงเตียงในโรงพยาบาลภาครัฐนะครับ รอกันนานมาก ใครไม่มีเส้นไม่มีสายก็ได้เตียงยากมาก เหมือนอยู่กันอย่างแบบอนาถา แต่ผมไม่โทษหมอและพยาบาลนะครับ เพราะหมอและพยาบาลมีรายได้ต่ำทำงานหนักเยี่ยงทาส และแห่กันไปลาออกไปสู่โรงพยาบาลเอกชนกันมากขึ้น ประการที่ 4 วัฒนธรรมองค์กรระบบมาเฟียหมออาวุโส รับงานโรงพยาบาลเอกชน หมอหนุ่มสาวรับภาระแทนหมออาวุโส หมอเก่งๆและเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน หรือหมออาวุโสลาออกไปโรงพยาบาลเอกชนกันมากขึ้น จึงจัดคิวเวลาให้หมอหนุ่มสาวหรือที่เพิ่งมาเป็นหมอที่เรียกว่าแพทย์ intern ต้องแบกรับการรักษาภาระผู้ป่วยแทนมากขึ้น มันก็เลยพังกันทั้งระบบแบบนี้ ยิ่งโรงพยาบาลเอกชนเปิด ยิ่งมากขึ้นยิ่งแย่งตัวหมอเก่งๆจากโรงพยาบาลภาครัฐมากขึ้น หมอโรงพยาบาลภาครัฐยิ่งรับภาระหนักขึ้นยิ่งลาออกไปโรงพยาบาลเอกชนมากขึ้นไปเรื่อยๆ ทำงานกันหนักแค่ไหนลองดูตัวอย่างแพทย์หญิงชุตินาถชินอุดมพรตัวแทนจากสหแพทย์ภาคผู้ แพทย์ผู้ปฏิบัติซึ่งต้องลาออกไปโรงพยาบาลเอกชนให้สัมภาษณ์ความตอนหนึ่งว่า แพทย์ intern หรือแพทย์เพิ่มพูนทักษะแทบทุกคนคือทำงาน120 ชั่วโมงต่อสัปดาห์และควงเวร เกิน32ชั่วโมงติดต่อกันเธอมองว่าชั่วโมงที่ยาวนานภาระงานที่หนักหน่วงเป็นผลพวงจากการเปิดช่องพรบคุ้มครองแรงงานให้บุคลากรทางแพทย์ สามารถทำงานล่วงเวลาหรือทำงานในวันหยุดได้เท่าที่จำเป็น โดยได้รับความยินยอมจากลูกจ้างไม่มีกำหนดเพดานเป็นกฎหมายว่าทำงานสูงสุดได้กี่ชั่วโมงต่อสัปดาห์กฎหมายไม่เคยกำหนดจำนวนชั่วโมงสูงสุดที่บุคลากรทางการแพทย์ทำได้แต่จำนวนการควงเวรและลากเวรของโรงพยาบาลรัฐแต่ละแห่งแต่ละที่ไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับว่ามีแพทย์มาแบ่งเวรมากแค่ไหนโดยผู้แทนสมาพันธ์ยกตัวอย่างข้อร้องเรียนจากแพทย์คนหนึ่งที่แจ้งว่าโรงพยาบาลชุมชนแห่งหนึ่งมีแพทย์2คนท่านผู้ชมพร้อมยังแพทย์2คนรองรับประชากร 60,000 คนในพื้นที่ทำให้ต้องสลับกันลากเวรแบบวันเว้นวันไปเรื่อยๆหนักขนาดนี้รายได้ต่ำทำงานหนักภาระงานมากไม่มีใครแก้ไขได้ประการที่4สังคมหมอพาณิชย์ผิดจรรยาบรรณหมอผิวหนังความงามรวยเร็วเดี๋ยวนี้แพทย์เปิดตัวโฆษณาตามป้ายโฆษณาทางการค้าได้แล้วแต่ท่านผู้ชมทราบหรือเปล่าว่าการโฆษณาแพทย์ทั้งหลายทั้งที่ไม่ได้ผ่านความเชี่ยวชาญด้านผิวหนังนั้นเป็นการผิดจรรยาบรรณแพทย์ข้อ 9 ผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมต้องไม่โฆษณาใช้จ้างหรือให้ผู้อื่นโฆษณาการประกอบวิชาชีพเวชกรรมความรู้ความชำนาญในการประกอบวิชาชีพเวชกรรมของคนอื่นเห็นไหมครับว่าปัญหาโรงพยาบาลภาครัฐหมอทำงานหนักแต่อีกด้านหนึ่งหมอในภาคเอกชนทำการค้าและโฆษณาหนักมากล้วนแต่ไม่มีจรรยาบรรณทางการแพทย์เลยผมว่าสังคมแพทย์เปลี่ยนไปจากเดิมมากจากสมัยก่อนนั้นแพทย์คือผู้เสียสละทำงานหนักเพื่อรักษาคนไข้แต่ค่านิยมของคนรุ่นใหม่เป็นหมอเพื่อความร่ำรวยและมั่งคั่งดังนั้นก็เลยแห่กันลาออกไปทำงานคลินิกความงามหรือโรงพยาบาลเอกชนประการที่ 5 หมอภาครัฐทำงานหนักเกินจนทนไม่ได้โดยเฉลี่ยแล้วระบบสาธารณสุขของบ้านเราผลิตหมอได้ปีละ 2,000 ถึง 3,000 คนปัจจุบันมีแพทย์ในสังกัด 24,668 คนที่ต้องดูแลประชาชนในระบบหลักประกันสุขภาพ 45 ล้านคนคิดเป็นสัดส่วนหมอ 1 คนต่อภาระดูแลคนไข้ 2,000 คนจากมาตรฐานเดิมมี 3 คนต่อ 1,000 คนหรือหมอ 1 คนประมาณ 333 คนคุณสมศักดิ์เทพสุทินครับคุณช่วยแหกตาดูข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขดูนะครับอันนี้ชัดเจนจากรองปลัดสัดส่วนหมอปัจจุบัน1คนมีภาระดูแลคนไข้ 2,000 คนไม่ใช่ 1,400 คนที่คุณพูดส่วนประเด็นการควงกะลากเวรจากโรงพยาบาลในเครือกระทรวงสาธารณสุข 117 แห่งพบว่ามีแพทย์ต้องปฏิบัติงานนอกเวลาเกิน 40 ชั่วโมงถึง 65 แห่งนอกจากนั้นยังแยกย่อยเป็นมากกว่า 64 ชั่วโมงต่อสัปดาห์จำนวน 9 แห่ง 59-63 ชั่วโมงต่อสัปดาห์จำนวน 4 แห่ง 52-58 ชั่วโมงต่อสัปดาห์จำนวน 11 แห่ง 46-52 ชั่วโมงต่อสัปดาห์จำนวน 18 แห่ง 40-46 ชั่วโมงต่อสัปดาห์จำนวน 23 แห่งไม่ต้องพูดถึงรายได้นะครับเพราะต่ำเตี้ยเรี่ยดินทำงานเยี่ยงทาสเงินเดือนต่ำแบบนี้งานหนักแบบนี้ใครจะอยู่ได้ประการที่ 6 ท่านผู้ชมครับสังคมผักชีโรยหน้าผู้บริหารไม่ลงรายละเอียดไม่มีวันแก้ไขปัญหาได้มีคุณหมอคนหนึ่งชื่อนายแพทย์ถาปกรณ์ทองเกื้อหรือหมอบอลป่วยหนักแต่ยังเข้าเวรดูแลผู้ป่วยจนตัวเองเสียชีวิตวันที่ 14 พฤษภาคม 2560 เป็นหมอที่จบจากมหาวิทยาลัยรังสิตซึ่งจริงๆแล้วจบจากมหาวิทยาลัยรังสิตไม่จำเป็นต้องใช้ทุนในโรงพยาบาลภาครัฐด้วยนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขในเวลานั้นกล่าวถึงการเสียชีวิตของนายแพทย์ถาปกรณ์ทองเกื้อหรือหมอบอลว่าหมอบอลอาสาอยู่เวรเองเพราะต้องการหาเงินเพื่อเรียนต่อเฉพาะทางสูตินรีเวชท่านผู้ชมครับคำให้สัมภาษณ์ที่ออกมาเล่าให้ฟังเมื่อกี้สะท้อนการรายงานแบบผักชีโรยหน้าจากข้าราชการที่ต้องการเอาตัวรอดเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลอย่างมากถึงการให้สัมภาษณ์ในเชิงที่ให้ร้ายกับหมอที่เสียสละจนเสียชีวิตอาจารย์หมอเคยสอนว่าแพทย์ด้วยกันไม่ควรจะเบลมกันเองไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราควรเข้าใจแพทย์ด้วยกันวันนี้ได้เห็นตัวอย่างชัดเลยว่า role model อยู่ตรงหน้านี้เองหมดศรัทธาท่านผู้ชมครับผมอยากจะฝากถึงนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์วรจิตรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขที่ท่านพูดคอมเมนต์ถึงหมอบอลแบบปากไม่ดีผมไม่รู้ว่าท่านเกษียณหรือยังหรือท่านมีตำแหน่งสูงขึ้นแต่ทัศนคติของท่านมันเลวร้ายยิ่งกว่าผักชีโรยหน้าเป็นคนที่ไม่ยอมรับความจริงและไม่พยายามที่จะแก้ไขโยนไปว่าหมอบอลอยากได้เงินค่าเวรเพียงไม่กี่ร้อยบาทค่าใช้จ่ายค่าเทอมของแพทย์รังสิตแพงมากถ้าเขาไม่มีเงินพอที่บ้านเขาเขาเรียนไม่ได้หรอกแล้วการที่เขาเนี่ยออกไปทำงานที่โรงพยาบาลต่างจังหวัดนั้นพิสูจน์ได้ชัดเจนว่าเขาเสียสละแค่ไหนคุณหยุดใส่ร้ายคนโดยไม่เป็นธรรมได้ไหมเพียงเพราะว่าคุณต้องการเอาตัวคุณรอดใช่ไหมท่านรองปลัด